ข้อควรจำข้อต่อไปนะคะ คือกฎของการอ่านค่ะ คุณอ่านหนังสือภาษาไทยได้เร็วแค่ไหนคะ นั่นแหละค่ะ ทำเช่นเดียวกันกับการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ การอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนั้น คำศัพท์ไหนที่เราไม่รู้ก็อ่านข้ามๆไปบ้างก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะอาศัยบริบทรอบข้างของคำคำนั้นเนี่ยมาใช้ในการเดาคำศัพท์ค่ะ สำหรับภาษาไทยเนี่ยเราเองยังไม่ต้องจำทุกคำหรืออ่านทุกคำเวลาที่เราอ่านหนังสือถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็เช่นเดียวกันค่ะ คำศัพท์ไหนไม่รู้บางครั้งอ่านแบบข้ามๆไปบ้างก็ไม่ผิดกติกาแต่ประการใด ส่วนท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะ ที่คิดว่า เอ้ย คำนี้เจอมาบ่อยแล้วล่ะ อยากจะเช็คคำศัพท์ให้แน่ใจว่าคำนี้แปลว่าอะไร เพราะว่าในหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยเขาจะใช้คำเดิมซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ บางครั้งเราก็คิดว่า เอ้ย การเช็คใน dictionary น่าจะดีกว่า ก็ไม่ผิดกติกาแต่ประการใดนะคะ ถ้าจะทำแบบนั้น แต่กรุณานะคะ อย่าเช็คทุกตัวอักษร เพราะมันจะทำให้ท้อก่อนที่จะอ่านจบเล่มค่ะ ข้อควรจำข้อต่อไปนะคะ ก็คือกฎของการเขียนค่ะ คุณครูนัทเข้าใจว่าทุกวันนี้นะคะ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทำให้เรามีการเขียนน้อยลง แต่มันก็ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้เลยนะคะ คุณครูนัทแนะนำให้เขียนไดอารี่ค่ะ ไดอารี่คืออะไร ไดอารี่คือสมุดบันทึกประจำวันของเราในทุกๆวันนะคะ เราทำอะไรที่ไหนตื่นกี่โมง วันนี้ไปทำอะไรบ้างหรืออะไรเงี้ยนะคะ คุณครูนัทแนะนำว่าให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิธีการจดบันทึกและเขียนด้วยลายมือตัวเองนะ เป็นภาษาอังกฤษ ทุกอย่างที่มีการ short note นะคะ มีการเขียนบันทึกลงไป ไม่ว่าจะเป็น list รายการสินค้าที่เราจะต้องไปซื้อที่ตลาดวันนี้ หรือว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะ และก็ไม่ต้องพะวงเรื่อง grammar นะคะ grammar เนี่ยเอาไว้มาเช็คทีหลังได้ แต่ว่าในเบื้องต้นนะคะ ในการฝึกทักษะทางด้านการเขียน เราต้องหัดเขียนก่อนค่ะ อย่างน้อยๆ สะกดคำไม่ผิด หรือว่ามีการใช้อย่างต่อเนื่อง คุณครูนัทเชื่อว่าจะพัฒนาทักษะทางด้านการเขียนได้ไม่มากก็น้อยนะคะกฎข้อต่อไปก็คือการมองทุกอย่างรอบตัวของเราให้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ยกตัวอย่างเช่น picture mirror money calculator pen scissors camera อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มาถึงข้อควรจำข้อสุดท้ายนะคะ ซึ่งเราควรจะนำไปปฏิบัติก็คือ หาโอกาสใช้ภาษาอังกฤษทุกครั้งนะคะ ที่เจอชาวต่างชาตินะคะ คุณครูนัทไม่ระบุนะคะว่าจะต้องเป็นคนอังกฤษหรือคนอเมริกันหรือคนชาติไหนนะคะ ต่อให้เป็นเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นมาเลเซีย สิงคโปร์หรือฟิลิปปินส์นะคะ ถ้ามีโอกาสก็ใช้เถอะค่ะนะคะ คุณครูนัทยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราไปเจอเขายืนทำท่าเก๊ๆกังๆอ่านแผนที่อยู่ตามป้ายรถเมล์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แค่เดินเข้าไปถามเขาว่า excuse me can I help you นะคะคำพูดง่ายๆแบบนี้นะคะ คุณครูนัทเชื่อค่ะว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเกิดความประทับใจไปจนตลอดชีวิตของเขาเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งเราเองนะคะ ผลที่ได้ ตอบกลับมาก็คือเรานี่แหละจะไม่ลืมภาษาอังกฤษคำคำนั้นแหละที่คำไหนก็ตามที่เราเอาไปพูดกับเขาณวันนั้นคำคำนั้นจะจำฝังลึกลงในจิตใต้สำนึกของเราและจะไม่มีวันลืมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ลองไปคุยกับเขาลองไปคุยกับต่างชาติ ต่างชาตินะคะ เวลาที่เขามาอยู่กับคนไทยนะคะ เขาย่อมต้องการเพื่อนค่ะ การที่เรานะคะเป็นมิตรกับเขา เป็นเพื่อนที่ดีกับเขานะคะ ไปถึงมีอะไรก็ลองคุยกับเขาบ้างทักทายตามโอกาสนะคะ คุณครูนัทเชื่อค่ะว่าเขาก็มีความสุขและเราก็มีความสุขเช่นกันค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข้อควรจำในการฝึกฝนภาษาอังกฤษของคุณครูนัทนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยแต่ประการใดนะคะ จะอีเมลเข้ามาตามที่อยู่ที่คุณครูนัทให้ไว้ข้างล่างนี้นะคะ หรือจะเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของคุณครูนัทนะคะ Search คำว่าภาษาอังกฤษคุณครูนัทหรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทยสคูลออฟอีซี่อังกฤษ ของคุณครูนัทก็ได้นะคะ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยแต่ประการใดคุณครูนัทยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็จะพยายามตอบอีเมลทุกๆท่านให้ไวที่สุดนะคะตราบเท่าที่มีเวลานะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จนะคะ ในการฝึกฝนภาษาอังกฤษ แล้วก็นำภาษาอังกฤษนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมวิดีโอชุดนี้นะคะ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Thank you for watching and see you again next video. Goodbye.